ใช้เวลาแค่ประมาณสักสิบกว่าวินาทีก็เต็มกระสอบละสี่ชั่วโมง ครึ่งวันได้สองร้อยกระสอบ จากที่ว่าผมไปทำกันสองวันครึ่งวันได้ยี่สิบกระสอบ สวัสดีครับผมช่างทอมนะครับทอมนิวบอร์นผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็จะเป็นชุดเครื่องบรรจุกระสอบนะครับเครื่องบรรจุกระสอบก็คือเป็นลักษณะของการ ลำเลียงขึ้นมาเพื่อบรรจุกระสอบที่มาที่ไปก็คือ อ่าเดิมทีเนี่ยของผมจะทำเป็นตัวของเครื่องเจาะดินนะครับลักษณะการทำงานก็คือมันเป็นเกลียวสกรูเจาะลงไปในดินแล้วก็มันก็จะดูดดินขึ้นมาเราเจาะได้เป็นหลุมเลยแล้วก็เอาหลักการเนี้ย มาใช้ในการทำเครื่องบรรจุกระสอบโดยการที่ว่าจากเดิมมันจะมีเกลียวสกรูอยู่แล้วนะครับเราก็เอาเครื่องตัวนี้เนี่ยเข้าไปใส่ในท่อนะ เอาเครื่องเข้าไปใส่ในท่อปุ๊บมันก็จะดูดขึ้นมาตามท่อเนี่ยครับแล้วก็เอามาลงกระสอบไอ้วิธีการบรรจุกระสอบเนี่ยมันยุ่งยากนะครับก็คือที่ว่ายุ่งยากก็คือ อ่ามันใช้เวลาเยอะใช้แรงงานคนเยอะนะครับแล้วก็ปริมาณการบรรจุในแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เวลา มากทำให้ได้ จำนวนกระสอบเนี่ยน้อยจำนวนปริมาณที่เราบรรจุมันทำให้ทำงานได้น้อยแล้วก็ต้องใช้แรงงานเยอะเพื่อที่จะให้ได้ปริมาณที่เราต้องการ เราก็เหนื่อยมากเลยทั้งเหนื่อยทั้งร้อนนะครับ ผมก็เลยมาคิดว่าเอ้ยตัวเนี้ยของเรามีตัวสกรูอยู่แล้วแค่เราเอาไปใส่ท่อปุ๊บมันก็สามารถที่จะดูดปุ๋ยขึ้นมาลงกระสอบได้เลยซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยมันจะใช้กับ ของที่เป็น อะไรที่มันป่นๆที่ไม่ไม่เป็นก้อนใหญ่ แล้วก็ใช้กับของเหลวไม่ได้เป็นทรายได้เป็นพวกเมล็ดพันธุ์พืชอะไรต่างๆเนี่ยข้าวโพดข้าวฟ่าง นะฮะข้าวข้าวสารอย่างนี้ได้ใช้เวลาแค่ประมาณสัก สิบกว่าวินาทีก็เต็มกระสอบละสี่ชั่วโมง ครึ่งวันได้สองร้อยกระสอบ จากที่ว่าผมไปทำกันสองวันครึ่งวันได้ยี่สิบกระสอบคืออย่างตัวนี้เนี่ย เครื่องบรรจุกระสอบสำหรับครัวเรือนตัวนี้นะ ยังไม่มีใครทำครับ ข้อดีของมันก็คือมันสามารถลดแรงงานได้ครับว่าจะไวกว่า ใช้คนอ่ะสิบเท่า ก็สามารถที่จะลดแรงงานไปได้เยอะแล้วก็ งานมันได้ไวซึ่งการบรรจุกระสอบขายเนี่ย มันจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับ เกษตรกรนะครับช่วยเพิ่มรายได้ ถ้าขายเป็น รถสิบล้อก็ได้แค่ ห้าพันห้าร้อย แต่ถ้ามาบรรจุกระสอบขาย ราคามันจะได้เพิ่มขึ้นมาอีกหลายเท่าตัว เรื่องการอบรมเนี่ยก็จะมีทางทีมงานของทีมของ วิศวกรของช.การช่างนะครับที่มาให้คำแนะนำ ในเรื่องของ การออกแบบผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าปัญหา ต่างๆ ที่ของเรามีอะครับเขาก็ได้ช่วยให้คำแนะนำทางด้านเทคนิคมา มากพอสมควรนะครับ ที่จะช่วยให้เราพัฒนาได้ดีขึ้นครับปีนี้เนี่ยทางโครงการได้เห็น ได้เห็นคุณค่าของ ผลิตภัณฑ์ของเราที่เราพัฒนาขึ้นมาเราก็ดีใจที่ทางโครงการนี้เห็นว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้น่าจะมีประโยชน์กับชุมชนนะครับ